ชาเขียวยังกับน้ำใบบัวบกเลย ตะแคงหม้อเลยนะ
จะแพงแล้วค่ะ
ตลาดปิด5 ทุ่มนะเดี๋ยวจะหาว่าผม โม้นะครับทุกคนนะดูนาฬิกานี่นะครับทุกคน1 ทุ่มยังไม่15 นาทีเลย หมดแล้วกราบสวัสดีครับทุกท่านครับที่นี่คือตลาดเซฟวันโกอีกแล้วนะครับโอ้โหร้านนี้นะครับต้องแนะนำกันยาวๆเลยนะครับร้านนี้เป็นร้านขายชาไทยนะครับชาชีสนะครับโอ้โหสุดยอดเลยนะครับร้านนี้นะบอกให้เลยลูกค้าเยอะมากๆนะครับเอกลักษณ์ของร้านนี้นะครับอยู่ที่ชีสนะครับ รวมถึงรสชาติและที่สำคัญนะครับโอ้โหให้ชีสกันผมยังไม่เคยเจอร้านไหน ให้ชีสกันเยอะขนาดนี้เลยว่าตักเป็นกระบวยกระบวยให้กัน2กระบวยแล้วว่าจุกๆแน่นๆกันเลยทีเดียวนะครับ เอาช้อนตักชีสกินไปก่อนแล้วค่อยๆผสมไปกับชาไทยนะครับโอ้โหอร่อยมากๆเลยนะครับหรือว่าจะเป็นชาเขียวก็มีนะครับ ผมจะพาทุกคนนะครับไปดูนะครับวิธีการขายแล้วก็ลูกค้าเยอะขนาดไหนน่ากินยังไงนะครับร้านนะครับชาไทยชาชีส
ลูกค้ารับช้อนตักชีสไปด้วยไหมคะ ไม่เอาเนาะเอาแบบเป็นหลอดอย่างเดียวนะคะ ใส่หลอดไปเลยไหมคะขออนุญาตโดนหลอดนิดนึงนะ ลูกค้าเมื่อกี้โอนเรียบร้อยนะคะ เอาอีกได้นะคะขอบคุณค่ะ สวัสดีจ้า วันนี้มีหลายเมนูเลยค่ะลูกค้า <laughs> ได้ค่ะชาไทยนมสดนะคะชาไทยนมสดใส่ หวานน้อยกี่เปอร์เซ็นต์ดีคะ25 50 15จ้ะ50ได้เลยชาไทยนมสดใส่ไข่มุกไหมคะมีเลยค่ะ แล้วก็มีเมนูสตรอเบอรี่ค่ะคุณแม่เป็นเมนูใหม่อร่อยนะ
ตลาดปิด5 ทุ่ม
เอาเป็นสตรอเบอรี่นมสดหรือว่าสตรอเบอรี่นมสดใส่ชาไทยชาเขียว
ชาไทยแม่ค้าจะไม่พอขายแล้วนะครับตอนนี้
เอาเป็นชาเขียวนะคะ
1 ทุ่ม อีก4 ชั่วโมงแม่ค้าไม่พอขาย เหลือแค่นี้นะไม่มีเติม
ไม่มีเติมแล้วชาไทยชาเขียวแล้วชาไทยนมสดยังมีอยู่
เหลือชาไทยนมสดแล้วก็ชาเขียวใช่ไหม
ใช่ค่ะชาเขียวสตรอเบอรี่ยังมีค่ะ ชีสยังมี
แต่อันนี้เอามาเป็นโถเนี่ยเหลือแค่นี้
ใช่ค่ะถ้าตัวชีสจะเป็นหวานมันค่ะคุณแม่ ใส่ เอาตัวของคุณแม่เอาเป็นชาไทยชีสใช่ไหมคะได้
ร้านนี้นะครับเป็นชาชีสนะครับที่
อันของน้องไม่ใส่ชีสใช่ไหม
ให้ชีสนะครับ เยอะมากๆนะจะไม่เคยเจอร้านไหนให้ชีสเยอะขนาดนี้นะครับ
ใส่จะเป็น 30 บาท แล้วก็ของคุณแม่ ใส่ไข่มุกด้วยนะเยอะไหมตัวเอง
ให้ทีกัน2กระบวยอะชีส
ไม่ต้องเยอะมากประมาณนี้ได้ ชาเขียว
ไข่มุกก็ฟรีใช่ไหม
ไข่มุกฟรีเลยค่ะของมากของน้อยได้เลย
ไข่มุกฟรีแล้วก็ชีส2กระบวยนะครับ45บาท แก้วนี้ชีสไหม
แก้วนี้ไม่ชีสค่ะแก้วนี้เป็นชาไทยนมสด
ถ้าไม่ชีสนี่เท่าไหร่
รวมกันเป็น75บาทค่ะไม่ชีส30จ้า
ไม่ชีส30นี่ชาอะไรนะนมสด
เป็นชาไทยนมสดค่ะทุกคนหรือว่าถ้าเป็นตามคาเฟ่เขาจะเรียกว่าชาไทยลาเต้นะคะ
ชาไทยนมสด อ๋อ
หากินแบบว่าราคานี้ไม่ได้แล้วยากมาก
30 บาทเองเหรอ
ใช่ค่ะใช้นมสดแท้100%ด้วยค่ะ ไม่ใช่นมผงนะไม่ใช่นมต้ม นี่จ้ะอันนี้ตัวเองคนนิดนึงก่อนดื่มนะคะของพี่เป็นชาไทยชงเข้มข้นใส่ชีสใช่ไหมคะ ไม่เข้มข้นถ้าไม่เข้มข้นหนูแนะนำเป็นตัวนี้แล้วเดี๋ยวหนูคนให้แล้วใส่ชีสเอาอย่างนั้นดีกว่าได้เลย เพราะว่าไม่งั้นตัวนี้มันจะเข้มชาใช่มันจะ
ตลาดเซฟวันโกนะครับทุกคนโอ้โหร้านนี้แม่ค้ารับมือไม่ไหวแล้วนะลูกค้าเยอะจริงๆนะทุกคน
นอนดึกค่ะ ใส่ไข่มุกด้วยไหมคะ
ข้างหลังผมนี่คิวยาวแล้ว
เค็มมากหน่อย ได้เลยค่ะ
ยาวเหยียดเลยนะ
แต่นอนไม่หลับใช่ไหมตัวนี้นอนหลับแน่นอนค่ะ หวานเท่าไหร่ดีคะ ปกติไหมได้ หนูแนะนำหวานปกติดีกว่าถ้าไม่ทาน
ดูบรรยากาศกันนะครับ ผมขอแทรกๆมาตรงนี้นะให้ทุกคนดูนะครับ วันนี้คือวันที่คนน้อยที่สุดนะครับคือวันพฤหัสนะครับในตลาดเซฟวันโก แต่ร้านเนี้ยนะครับร้าน แบร์อีททีนะครับที่เป็นป้ายสีส้มๆตรงนี้นะครับโอ้โหขายดีสุดๆเลยนะ ลูกค้าเยอะมากๆ น่าจะติดใจเรื่องชีสแต่ให้ชีสเยอะจริงๆจุกๆเลยนะครับ
หนูจะลงในเพจเซฟวันนะคะเซฟวันกรุงเทพว่าวันนี้อยู่ไหน วันนี้ก็ลงไว้แต่ลูกค้าบางคนไม่ค่อยดูโซเชียลเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยทราบใช่ไหม ลูกค้าสามารถโทรหาหนูตามเบอร์ในสติกเกอร์ได้เลยนะคะ
ปกติจะขายทุกวันไหม
ปกติหนูจะมาทุกวันพฤหัสพุธไอพฤหัสศุกร์เสาร์ตอนนี้นะแต่เดี๋ยวหมดฝนแล้วจะมาทุกวันค่ะ
3 วันเนี่ยนะ
ใช่วันอื่นแล้วแต่ว่าอยากมาวันพุธ จันทร์อังคารพุธต้องเลือกวันหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่
ไม่ได้มาทุกวันเนาะ
ใช่เพราะว่ากลัวฝนค่ะแต่ว่าเดี๋ยวหลังหมดฝนหนูจะมาทุกวันแล้ว
เร็วๆนี้ก็จะมาขายทุกวันแล้วนะ นี่มาดูเขาให้กันจุก
ชีสจะหมดแล้ว
ๆชีสก็จะหมดแล้ว
ใช่ หนูทำมา4 โล
ก็ให้ขนาดนี้ให้แบบนี้อ่ะ โอ้โห แล้วถึงคนข้างหลังไม่ชีสอ่ะ
ไม่แน่ใจเลย อยู่ที่ว่าคนก่อนสั่งไหม
เอามาปกติหรือเอามาน้อยวันนี้
วันนี้เอามาปกติของวันธรรมดาค่ะ ไม่คิดว่าลูกค้าจะ
เขาตามมากินชีสนะครับทุกคน
รับช้อนตักชีสด้วยไหมคะ เอาช้อนตักชีสไม่เอาหรอก เอาโอเคค่ะ แนะนำว่ามีช้อนจะดีกว่านะ
แนะนำเพิ่มเติมเลยนะครับใครดูคลิปนะครับในการกินนะครับชาชีสร้านนี้นะ
75 บาท
ใช้ช้อนนะครับตักชีสไปก่อนนะครับกินไปเรื่อยๆก่อนเลยนะครับเพลินๆเลยนะ
75 ทอน25ค่ะ
ชีสเขาน่าจะมีรสชาติที่ออกหวานเค็มนะครับ
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
แต่ถ้าไปผสมกับ
ได้
ชาไทยก็โอ้โหนัวๆกลมกล่อมเลย
ใส่ไข่มุกด้วยเนาะตัวเองรับเป็นชาไทยนมสดหรือชาไทยชงเข้มข้นใส่ชีสดีคะ เข้มข้นเข้มข้นเนาะใส่ไข่มุกด้วยนะ หวานปกติไหมคะ หวานปกติเลยนะ
หมดโถแล้วจะขายอะไรต่อ
ไม่แน่ใจเลยค่ะ45จ้ะแก้วเดียวนะ ผิดเลย ขอบคุณค่ะสักครู่เดียวนะคะ
ดูกันเพลินๆนะดูแม่ค้าขายอย่างเดียวก็พอละ
แต่ชิ้นจะหมดแล้วอ่ะ ด้านหลังจะได้ชีสไหมเนี่ยโกรธไหม
มีร้านอื่นไหมไปขอหน่อย <laughs> ไม่ได้เนาะมันสูตรเรารสชาติคนละอย่าง
ใช่ไม่ได้
ทำเองเลยใช่ไหม
หนูออกมาตั้งนานแล้วหนูไม่รักแม่ก็ออกแนวแบบเกือบจะทำเองเลยค่ะ เหมือนเราไม่ได้
มันไม่ถึงสองไอ้นี่แล้วอ่ะ น้อยลงแล้วอ่ะ
ทีละนิดทีละนิดเดี๋ยวก่อนยังตักอยู่
คนหลังไม่ได้แล้วนะ ตะแคงเนี่ยตะแคงหม้อได้เลย
ใช่แก้วเดียว
ได้แก้วหนึ่ง โอ้โหข้างหลังนี่อดชีส น้องโชคดีนะมาเร็ว
ลูกค้ารับช้อนตักชีสด้วยไหมคะ
น้องเอาช้อนตักกินชีสก่อนนะร้านเนี้ยนะชีสอร่อยมาก
ขอบคุณค่ะ
ยังทันชีสไหมเนี่ย
ทานแก้วสุดท้ายแล้วค่ะ กองแตงค่ะ
ลูกค้าไม่ทันชีส
ขอบคุณค่ะ
ชาไทยชีส
ได้ค่ะชาไทยชงเข้มข้นใส่ชีสนะคะ ลูกค้าด้านหลังชีสหมดแล้วนะคะขอโทษทีนะยังมีสตรอเบอรี่นะคะชาไทยนมสดชาเขียวนมสดชาไทยชงเข้มข้นยังเหลือค่ะ ลูกค้าทานหวานปกติไหมคะ หวานปกติเลย สักครู่เดียวนะ ของลูกค้าชาไทยใส่ชีสนะคะ45จ้ะใส่ไข่มุกด้วยไหมคะพี่ ไม่เอาไข่มุกนะ ขอบคุณค่ะ
เมื่อกี้คนฮ่องกงมาที่เขาซื้อไปแล้วอ่ะเขาเดินมาสะกิดยกนิ้วให้เหรอเดินไปนู่นแล้ว
ดีใจ
อ่ะทำยังไงต่ออันนี้ ตะแคงหม้อเลยนะ
จะแพงแล้วค่ะ
ตลาดปิด5 ทุ่มนะเดี๋ยวจะหาว่าผม โม้นะครับทุกคนนะดูนาฬิกานี่นะครับทุกคน1 ทุ่มยังไม่15 นาทีเลย หมดแล้ว เขาเริ่มตั้งร้านกี่โมงนะ4 โมงเย็นใช่ไหม
ใช่ค่ะแต่4 โมงหนูยังมาไม่ถึงเลย
4 โมงมาไม่ถึงผมมาเห็นแม่ค้าขายเนี่ยนะ
หนูมาถึงประมาณ หนูมาถึง4 โมงครึ่ง
เพิ่งจะมีคนเข้ามาซื้อเนี่ยประมาณ5 โมงครึ่ง6 โมง แล้วก็ไหลมาชั่วโมงกว่าๆนี่เรียกว่า
ค่ะโอนเรียบร้อยนะคะ
ชาไทยนี่หมดโถก็แล้วนะแล้วก็ชีสหมดแล้วนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ ได้ค่ะชาเขียวนมสดเนาะใส่ไข่มุกไหมคะฟรีเลย
แล้ว ตอนนี้นะ แม่ค้ามัดมือชกแล้ว ชาเขียวอย่างเดียว
ชาเขียวแล้ว30 บาทค่ะไข่มุกฟรีเลยจ้ะตัวเองทานไข่มุกเยอะไหม พอแล้วเนาะหวานปกติไหมคะ ปกติเลยนะ ขอบคุณค่ะ
มีลูกค้าข้างหลังตัดแถวออกไปแล้วนะชีสหมด
ใช่ ชีสหมด
ชีสหมดกลับไปหลายคนเลย
เศร้า ไม่ว่าปกติวัน ถ้าวันธรรมดาหนูจะทำมาแค่4 โลชีส
วันนี้มา6 โล
ถ้าเสาร์อาทิตย์จะทำมาเกือบ 10วันนี้ทำมา4
อ๋อ 4
ใช่ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์จะทำมาเกือบ10สงสัยพรุ่งนี้ต้องทำมาเยอะกว่านี้
พรุ่งนี้ก็ไม่ได้อยู่ตรงนี้เนาะก็ไม่รู้อยู่ตรงไหนใช่ไหม
พรุ่งนี้อยู่แถวเนี้ยแหละค่ะแต่ฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงเนี้ยเลย
อ๋อนะ
ริมเลยจ้ะ
พรุ่งนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับลูกค้าก็จะเยอะกว่านี้ นี่ชาเขียวมัดมือชกแล้วตอนนี้
มัดมือชกแล้วค่ะ
ชาเขียวยังไงนะไม่โบบอกเลย
เป็นเบสนะ
เหรอ
อันนี้เป็นเบสค่ะ
เป็นเบสเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะลูกค้าต้องไปคนเองอีกทีหนึ่งนะคะ หรือที่เขาเรียกว่าชาเขียวลาเต้นะ ลูกค้าใส่หลอดไปเลยไหมจ๊ะ ใส่หลอดไปเลยนะ
อ่ะสุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับทุกท่านนะครับไม่เจ็บไม่จนนะครับผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับ
คนนี้หนึ่งก่อนดื่มนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ร้านชาชีสร้านแบร์อีทีนะครับก็มาเจอกันได้นะแม่ค้าแบบนี้แล้วก็ร้านค้าสีส้มแบบนี้นะ
อะไรนะคะ ชาไทยนมสดได้เลยค่ะ ใส่ไข่มุกด้วยไหมจ๊ะ
ให้ชีสจุกๆเยอะๆขนาดนี้มีร้านนี้ร้านเดียวนะครับอ่ะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับผมทุกท่านสวัสดีครับ
หวานปกติไหมคะหวานปกติเลยนะเดี๋ยวพี่เติมน้ำแข็ง